สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Math ที เอช นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ หนึ่งจุดสี่สาม นะครับ ผลคูณของเลข สองจำนวนเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครับ และหรมคือ เก้า ครนเท่ากับเท่าไหร่ น้องครับจำได้ไหมครับ พี่เคยพี่เคยสอนในคลิปไปแล้วนะครับ ว่าถ้าโจทย์ถามแบบนี้คือหมายความว่าเขาให้หาอะไรครับ ความสัมพันธ์เองนะครับ ความสัมพันธ์ ระหว่างอะไรครับจำนวนนับ กับอะไรครับหรมและครนนั่นเองนะครับ ความสัมพันธ์ของจำนวนนับระหว่างหรมกับครนคืออะไรครับอ่า เอ็น หนึ่ง คูณด้วย เอ็น สอง ใช่ไหมครับ เท่ากับอะไรครับหรมนะครับ คูณด้วยอะไรนั่นเองครนนั่นเองนะครับอ่ะเขาบอกผลคูณของสองจำนวนนะครับเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับ ผลคูณของสองจำนวนเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสองหมายความว่าสองตัวนี้คูณกันได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยหกสิบสองนั่นเองนะครับ เท่ากับหรม หรมคือเก้านะครับหรมคือเก้าเขาถามหาครนคือเท่าไหร่เราไม่รู้เราแทนค่าไว้ก่อนนั่นเองนะครับครนอ่ะนะครับเท่ากับสรุปนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองเท่ากับเก้าคูณครนแล้วครนเท่ากับเท่าไหร่ ตรงนี้ต้องทำไงครับ แก้สมการนั่นเอง ย้ายอะไรครับ ย้ายเก้าจากคูณย้ายมาเป็นอะไรครับ ย้ายมาเป็นหารเก้านั่นเองนะครับ สรุปครับครนเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยหกสิบสองหารด้วยเก้านั่นเองนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ก็ตั้งหารเลยครับหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับหารด้วยเก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด ไม่ได้นะครับ ได้เก้านะครับ สิบหกลบเก้าเหลือเจ็ดดึงอะไรลงมาลงสองลงมาเก้าอะไรได้เจ็ด สอง เก้า แปด เจ็ดสิบสองนั่นเอง ลบกันเหลือศูนย์สลับสรุปไม่สลับสรุปนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองหารเก้าได้เท่ากับสิบแปดฉะนั้นตอบครนเท่ากับเท่าไหร่ครับสิบแปดครับ เป็นคำตอบครับอ่านะครับ เรื่องความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างจำนวนนับกับหรมคูณครนนั่นเองนะครับอ่าครับ